อุ้ยห่ามพงเลยดวกเลยอออนใครยังออนพี่น้องใครออนใครออนออ้นใครออนใครออนซัมบีได สบายดีพี่นอ้องป้าป่าบทดทธสกูุกคนช่วงสุบอนมาไหพี่น้องมามาดิโอ้ยสมตำสมตำข่ย่างหั่งมาดิสมตำ,มตำขา่ย่างหัง่งโอ้ขออเขามียวพี่น้องพักกับพวกแก้มกับลายย่างมาดิมาดิายู่ถ่ายคนเดียวไดว้มานี่ตากล้องหัอยู่ไหมโอ้ยเติรกงานกระเฮ็ดเลยสมตำรถไม่กระทินนี่ยังลายอยู่พี่น้องใส่บุษอุ้ยมาไหมเนี๋ยวเขาเละแหกมันนะ กาศบ้านงประกาศบ้านเมนี่อลไรกับไข่ลูกสองสีหกแปดเก้าหนุ่ยชวิตบิอ้สุต่ำจิตะพี่น้องมามาล่เฮมาพี่น้องมาโอ้ยอยากเข่าอยากเข่าบุมีติพี่องเอ้ยม่กับที่นึ่งวดเนี่ยับนึงแดงเพชรเ

น้ำพุ่งเลยดวกเลยโอ้น้ำพุ่งหนุดวกโอ้ไข่ย,ยังอ่อนไข่ยังอ่อนพี่น้องไข่อ่อนไข่อ่อน,นโอน้ไข่อ่อนไข่อ่อนอืไข่อ่อนไข่อ่อน có thai rồi hình bút khẩu không có hang giảm hết mm nam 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 why kẹp thịt xăng bơ ôi nặng chục chục đấy nặng chục chục nặng chục chục โอ้ยใครอ่อนๆเลยพี่นเรา้าอ่อนครับผมมีลูกนี่ผมมีลูกเลยอืมฝึกซ้อมต้องเร็ว จะกินเข้าออกันอือุราพาสเล็หน่อย ขอทางใดเพี้ยงอูู้นี่น้ำนี่เกี๊ยเกี๊ยบ่มีลูกเลยลูกอ,อ,นอนน้อนนี่ แล้วจะเป็นลูกนี่สำหรับผู้มักเลยครับเดอ้อใค้ลูกน่ครับบางคนก็นก,กินว่านะไรเนี่นานไมกินที่โดนเติมไปกิน chết lืm đâu, chết lืm, làm con pet pet, còn đây em hết vào này nay ยังออมมือยอย่สองซี่หาบุ๊กเก้าลูกหน้ามานัน ตรงตรองอยังไงอ่ะนี่กดเลยพิเศ หนังนุ่มมากคุณภาพเอามากรับเออคิดโดดยากพี่น้องตัวไดนกดินโดนเตอ๋อ โอปกโปหกปกปกโอ้โ,อโอ้แหงแท้ตัวนี้น้ำผงด,ดูดแต่งามงามอะนรใครมาเนี่ยอ่อนๆเบ็ดอ่อนล้วนๆเลยแทบบุเป็นหังงามมานวโตก็ได้ลดเลยบุปเ,ปตตปเป็นโตเลย แทบเปไม่โตแล้วตคมกุญแ่พอดีอิน น้ำปงจุกจกุกโอ้โหโอ้ไหกลกระล้วนเลยนี่กราเดอรบริเก,กินแล้วตัวขาวดิเพี่น้องกราเดอบรู้สึกว่ามันกระดันมันหย่ำงยาก อ,อันนี้มันยำยากเลยขลุกคาวนะอกเออย่างอืมหน,นุ่ยหน่อย,ยอืมอ่าเป็นตัวนะหน่วย,ยดำก็จะมีลูกดำนี่ก็จะมีเนี่ย เราบังดำดเนี่มีลูกอะคือจะลูกดกไอ้ลูกแกแล้วมันนี่เพื่อนโอ้โบกแกเด้อบกแก่บกแกตอนแรกกแลานน้อยดำแล้วจะมีลูกแกลูกอ่อนอ่อนยังอ่อนอยู่กีลานน้อยดำจะเป็นลูกอันแกๆเนาะโบเป็นโตยังโบเป็นโตจกโตเลย ตามตัวเพชรได้คนนึงดังของท่าบนตรนนี้ต้องว่ามันคิเป็นลูกแกวบอแต่เลเดอร์กินมากนเกกงงนเี่ยโบแกะตักโตได้ตั้งงงยน้ำเฮีย โอ้ออนตัวนี้ก็ออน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 ยิงอนอนเลยเขาแก๊ไปได้อีแกแ๊ไงแอ้เละแต่แท้ตัวนี้บ่มีมลูกนี่มีดลูกบ่มีเป็นแต่ไข่ไข่วุ่นนี่เห็นหน่วยดำเนาะเห็นหน่วยดำคิดว่ามันจิ cứ xếp hắc ừ, luôn, ừ, đậu đậu ừ này, niêu, này, nhiều hơn ừ, khai cả chút thay con kế bên kia ngang nữa bơm chuột ดีพอดีเข้าองเปล่อไม่ได้เข้า มันเยนเย็นเย็น,เ,ยน,เ,ยนเอาสุดท้ายคลิปนี้ก็จบไปพี่น้องฝากกันนะครับเดอ้อฝากกดรับใครกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราเดินเข้าคลิปต่อไปเอาสุดท้ายคลิปนี้ไลค์เดอ้อสิขอลาตัวพี่ไปเท่านี้เกล้าคำว่าซัมบีได้สบายดีครับผม